เสียงมันอ่อนลง เมื่อกี้มันโมโห มันโมโหมารอวิชชา มันไปแทรกแซงอยู่ อย่างนั้นนะ ก็เลยต้องตีกระนาบ เพราะว่าไหนๆก็ ลงเรือลำเดียวกัน เพื่อจะข้ามฝั่ง ก็รู้ว่า มันแอบอยู่ตรงไหน แต่ว่าคนให้แอบมันไม่เห็น แต่กูอยู่ตรงข้ามกับมึง กูเป็นเพื่อนมึง กูเป็นเพื่อนร่วมลงเรือข้ามฟากกับมึง มันแอบอยู่กับมึง กูเห็นกูเลยบอกมึง นี่อุปมาอุปไมยดินี่ จ้ะ ไม่มีใครเป็นครูบา ไม่มีใครเป็นอาจารย์หรอก ตอนนี้ตอนภาวนาเนี่ย ก็ถือแต่นับถือกันตามโลกสมมติ ท่านก็ไม่ตั้งตัวนะว่าข้าเป็นอาจารย์นะอย่างนี้ ท่านก็ไม่ได้ตั้งตัว แต่ธรรมชาติเคารพเอง ก็สาธุสาธุเคารพก็เจริญแก่ตัวเอง แต่จะให้มาตั้งตัวเป็นอาจารย์ไม่ตั้ง แม่พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าแม่ไม่เป็นอาจารย์ แม่ไม่เป็นอาจารย์ แม่ขอเป็นเพื่อนร่วมโลกข้ามฝั่ง ขอแบ่งปันเหมือนคนข้าม เหมือนคนที่หวังทางพ้นทุกข์เหมือนกัน แม่ประกาศมาตั้งนานแล้วดิล่ะ แม่ยอมหนูอยู่คนเดียวตรงที่ว่า เออช่างมันเถอะ มันปล่อยมันก่อน นะ เดี๋ยวบางคนก็ เอ้า มันไม่อยากเป็นอาจารย์ แต่ทำไมมันเขียนจัง อาจารย์แม่ อาจารย์แม่อยู่คนเดียว มันมีอยู่คนเดียวอะ แต่มันก็เป็นตัวอย่างให้คนดึงคนไม่ใช่เล่นอยู่เหมือนกัน ให้มันสักคนหนึ่งจะเป็นไรไปล่ะ แม่ก็ไม่ใช่ว่าทำจะต้อง จี้บางอย่างที่พอเห็นมันไม่ได้ทำร้ายนี่ มันได้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยวางเหมือนกัน แม่ก็ต้องปล่อยวางได้เป็นบางตัว เพราะมันเกิดประโยชน์ไม่ใช่ทำร้าย ที่หนูเรียกอาจารย์แม่นี่นะก็โอเค มันไม่ได้ทำร้ายตัวใคร ไม่ได้ทำร้ายหนู ไม่ได้ทำร้ายแม่ ไม่ได้กดอะไรลงมา ก็มันเกิดประโยชน์แก่บุคคลที่ไม่ คิดอะไร อีกระดับหนึ่ง นะ ธรรมดาผู้ให้ความรู้ก็เขาก็ถืออาจารย์ ก็แค่นั้นเอง ก็เอาสักลายหนึ่ง ปล่อยสักชิ้นหนึ่ง เพราะมันไม่ได้ทำลาย แม่ก็ปล่อยหนูอยู่ ไม่ใช่ว่าอันไหนปล่อยได้แม่ก็ปล่อย ปล่อยมันอย่างเงี้ยจ้ะ เข้าใจที่แม่พูดมาทั้งหมดไหม
เข้าใจคุณแม่
เพราะฉะนั้นหยุดไปเลย หยุดไปเลย ไม่ต้องคิดสร้างนู่นสร้างนี่ เผยแผ่นู่นเผยแผ่นี่ เพื่ออยากให้คนได้เหมือนหนู ได้จากแม่ เพราะหนูได้จากแม่ หนูศรัทธาแม่ ชีวิตหนูก็ให้แม่ได้ หนูก็เลยอยากจะให้คนได้ อยากให้คนมารู้มาเห็น อยากให้คนมาเข้าใจ อยากก็ อยากให้คนได้สิ่งที่ดีๆ ก็เป็นอนุโมทนาบุญแล้วนะ แต่ว่า ถ้ามันมีเหตุ ให้ตัวอย่างของเราเนี่ย แล้วก็มีสายทางธรรมกับคนที่ผ่านมาในเราเนี่ย ก็เขาหิวข้าวเขามาหาสิ่งเดียวกันแล้วก็บอกนี่ฉันมีสิ่งนี้เธอเอาไหมฉันจะปลูกเธอฉันปลูกอย่างนี้ท่านทำอย่างนี้กับข้าวฉันทำแบบนี้ไอ้นี่ของนี้ฉันทำแบบนี้เธอทำไหมอย่างนั้นน่ะได้จ้ะ อันนี้ก็บอกธรรมะนั่นแหละ นี่ฉันก็ได้มาฉันก็ได้รสชาตินะ นี่ นี่นี่เป็นอย่างนี้งี้ฉันได้มาจากตรงนี้นี้อย่างเงี้ยได้ค่ะ จ้า ถือว่าหยุดไปเลยหยุดไปบอก เรื่องศึกเรื่องที่ว่าไปช่วยคน เราเป็นผู้อย่างนี้ เราช่วยคนได้อย่างนี้ ให้หยุดไปเลยจ้ะ เพราะว่า พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตัวเองไหมตนเป็นพึ่งแห่งตนไหมเราอยู่เราจะมาตั้งเป็นลูกศิษย์พระเจ้าแล้วยังมาตั้งตนช่วยคนเอาความเป็นที่เขาศรัทธาต่อพระศาสนาเอาเขาที่ศรัทธาว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติได้ละได้สละได้อันนั้นเป็นรูปภาพแต่ตัวจริงมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะตัวจริงมันมีพลังช่วยได้แต่ตัวเองมันช่วยคนอื่นได้ด้วยเหรอมันก็เป็นอีกแรงหนึ่งเนี่ยบางคนก็ได้เฉพาะตนไม่สามารถจะมาช่วยคนอื่นได้แต่ที่ท่านช่วยคนอื่นได้นี่ท่านมีบารมีสั่งสมปรารถนามาดิวะนี่ มันเป็นสองนี่แหละมันเลยพูดกันยากหน่อย มีปรารถนา ช่วยมนุษย์ แล้วก็พลังจิตท่านก็สั่งสมมา เขาเรียกอะไรเข้าฌาน เพ่งกสิณเรียนกสิณมาเพ่งกระแสจิตใส่พลังจิต เพิ่มพลังจิตให้จิตมีพลังปรารถนาช่วยมนุษย์ แล้วก็บำเพ็ญ ยังไม่ปรารถนาเข้านิพพานอันนี้ ก็เป็นตามปรารถนาเพราะนั้นทุกท่านจะช่วยใครได้ แต่ก็ต้องอีกละถ้ากรรมมึงหนักก็ยังไม่ได้อยู่ดี นั่น เนี่ยไม่ใช่ว่าได้ตลอด 100% ต้องตรวจดูอีก อันนี้แม่พูดรอบสอง แต่แม่จะพูดสองว่า เพราะว่า ท่านปรารถนาไว้เดี๋ยวจะมาเถียงว่าเอ้าก็หลวงปู่อะไรที่กำลังดังอยู่เวลาเนี้ยหลวงปู่อะไรก็ไม่รู้ละท่านใครไปขอคนอะไรท่านก็ช่วยท่านกำลังมาช่วยคนเนี่ยหลวงปู่อะไรจะแสงหลวงปู่แสงหรือเปล่าก็ไม่ทราบฮะหลวงปู่อะไรที่ดังๆอยู่เนี่ยใครขอให้ท่านพูดเถอะได้ ถ้าท่านได้ท่านก็พูดให้ทั้งประเทศซะก็หมดเรื่องถูกไหมเราใช้ปัญญามั่งสิ ได้ก็มึงเข้ามาขอกี่แสนคนกี่ล้านคนก็อาจจะได้500,000 แสนหนึ่งอาจจะได้50,000ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว อันนี้พวกที่ท่านให้ได้ก็เพราะมึงมีบุญพอ ต่อเนื่องอยู่พอดีมึงมีบุญบารมีของมึงอยู่พอดีแล้วกูก็ใส่พลังกูให้มึงพอดีมันก็มีอยู่เหมือนกันแต่ทำไมมันได้ล่ะบัดนี้ ทำไมจะทำเหมือนท่านเอ้าก็เราไม่ได้สร้างบารมีแบบท่านนี่นา เข้าใจตรงนี้ไหมเนี่ย
เข้าใจคุณแม่
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเอ้านี่ไงหลวงปู่องค์นั้นมาเองนะท่านให้คนก็ไปขอตึมหวยรวยเบอร์แล้วก็ขอพรถ้าท่านเอ่ยปากได้เอ้าถ้าก็เอานี่มาเถียงแม่ก็เลยต้องพูดคำนี้จ้ะก็ท่านปรารถนาไว้อะ ก็ท่านพ่อเขาปรารถนาไว้ด้วยล่ะ อย่าบอกให้ ปรารถนาไว้ว่าท่านพ่อลีวัดอโศการามเนี่ยท่านเป็นพระเจ้าอโศกกับชาติมาเกิด ท่านปรารถนาไว้เลยประวัติเขียนเลยว่าท่านยังไม่เข้านิพพาน ท่านจะช่วยมนุษย์ เพราะฉะนั้นท่านพ่อช่วยคนมนุษย์สมมติว่ามนุษย์100คนเนี่ย ท่านช่วยได้80หรือ90อีก10หนึ่ง กูไม่ไหวเว้ย มึงไม่มีบุญมาติดมาเลยริบหรี่ริบหรี่เหลือเกินมึงไปสร้างบุญมาก่อนเห็นไหมก็ยังไม่100แต่ได้ตั้ง90ไม่ธรรมดาใช่ไหม นี่ มันต้องมีเหลืออยู่แม่ถึงได้ไม่ได้อย่าประมาทอย่าไปบอกว่ากูมีกูภาวนาไปนี้กูมีบารมีขนาดนี้กูเป็นผู้ปล่อยวางผู้รักษาบริสุทธิ์กูใครมาขอกูกูให้กูให้กูได้อย่าไปตั้งตัวแบบนั้น แม่ไม่ได้ตั้งตัว แต่หนูความที่หนูศรัทธาแม่หนูไปเปิดเผยเขาก็เลยจะเห่มากันอยู่เนี่ยไม่ได้ งานไม่ได้ หยุดเลยหยุดโฆษณาเลย <laughs> หยุดโปรโมทเลย ไม่ต้อง นะ แล้วเขาว่าใครมาเนี่ยแม่จะให้สวดมนต์ลูกเดียวก็หนูต้องเอาไปใช้แบบนี้เหมือนกัน ก็พระพุทธเจ้าสอนน่ะ ที่บอกสรุปแล้วแม่ย้อนกลับไปใหม่ผู้ที่มีฤทธิ์เดชช่วยมนุษย์ได้ถึงขนาดเขามาขอเราได้สัดส่วนมากเนี่ยก็บอกแล้วว่าท่านสั่งสมทางพลังจิตมา ทางพลังจิตและปรารถนาด้วย ท่านอยากมาช่วยมนุษย์และอีกอย่างหนึ่งบางอย่างนะบางองค์นะถูกสั่งด้วยบัดนี้ ถูกสั่งให้อยู่แผนกนี้ด้วย ใช่ ท่านไม่มาเปิดเผยเฉยๆแม่นี่ละปากบอล <laughs> เข้าใจไหมบัดนี้
เข้าใจไหม
ทุกมื้อนะทุกวันนี้
เราไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยคุณแม่เราภาวนาไม่ต้องหลับต้องนอนเลย มีสติพุทโธพุทโธพุทโธดูความคิดไม่มันน่าจะตายถ้าทำงานหนูวะ
เอา ไม่ได้สั่งไม่ให้นอนนี่ล่ะ จ้ะไม่ได้สั่งเลยไม่ได้พูดสักหน่อยว่าไม่ให้นอน ฮะเขาเสียอิริยาบถไงพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามดิล่ะ เอาไปไว้ไหนอะเสียอิริยาบถอะคำสอนดิพระศาสนาดิแม่ไม่ได้มาตั้งดิ ยืน
เดินยืนนั่ง
เดินนั่งนอนแน่ไงก็ท่านอนท่าสุดท้ายแล้วไง
นอน
ห้วย ท่าน
ตอนพุทโธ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 
ไม่รู้ทั้งยืนทั้งนอนทั้งนั่งพุทโธแหลกลานเลย มีสตินะ มีสติ ค่ะ ก็บอกแล้วพุทโธก็บอกเป็นชื่อเป็นพระนามของ พระพุทธเจ้า พอตรัสรู้ปั๊บท่านเป็นพุทโธทันทีเลย ตรัสรู้ปั๊บเป็นพุทโธทันทีเลย แล้วพอบริกรรมพุทโธมันก็โอ้โห กิเลสที่ไหนมันจะกล้าสู้ล่ะขนาดเราฝันนะจะบอกให้นะฝันถูกลุมถูกจะลุม ทึ่งจะเอาเราตายจะลุมเราขนาดสาหัสถึงจะรู้ถึงเอาขั้นว่า ชิบหายไปวอดนะ เอาคือเราแพ้เลยแหละในนั้นน่ะเพราะว่าสิ่งที่จะทำร้ายเรามันมีอำนาจมาก เราแค่พุทโธพุทโธไม่กี่คำมันถอยจากเลยนะจะบอกให้ นี่คือความจริง ขนาดในฝันนี่ฝันนี่ มันยังไม่ลืมเลยมันเพราะว่าจิตเป็นผู้อยู่กับพุทโธ ตื่นอยู่มันก็อยู่พุทโธมันหลับมันก็ยัง เราฝึกมันนะ มันรู้แล้วพุทโธช่วยมันนะขนาดมันจะถูกทำร้ายอ่ะมันฝันมันไปเที่ยวอ่ะ มันไปเที่ยวมันจะถูกทำร้ายแค่บริกรรมพุทโธพุทโธผู้ร้ายถอยชากเลยนะ นี่ก็คือความสัตย์จริงทุกกรณีประสบการณ์แล้วทั้งนั้นไม่งั้นไม่พูด เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจกันมาแล้วก็ความตายอะเราท่องตัวไหนอ่ะพุทโธแล้วก็ความตายอ่ะถ้าเราตายตายตายให้รู้ว่าความตายเราต้องตายต้องตายท่องตัวไหนอ่ะ
เพราะความตายนี่ เราค่อยระลึกถึงความตายอยู่ทุกเมื่อนี่หมายความว่าเราไม่ประมาทนะแต่ทีนี้เพราะเราต้องตายแท้เพราะร่างกายนี้มันต้องตาย ฟังให้ดีนะแบบนี้ ถามมาเองดิ ความตายเนี่ยมันต้องตายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะแต่เราไม่ได้ตายนะวันนี้ร่างกายมันแตกดับ ร่างกายมันสูญมันเสียศูนย์ไปแล้วมันนานแล้วมันเสื่อมโลกก็เลยเรียกว่าเราตายเราไม่ได้ตายจิตเราออกมาจากนั้นแล้ว จิตเราออกมาแล้วแต่ถ้าเราทำนิพพานไม่ได้มันก็ไปรอเกิดดีที่สุดเท่านั้นเองเข้าใจความหมายไหมคำถามเมื่อกี้
อ๋อเข้าใจคุณแม่คือเราตายคนตายแสดงว่าตายไป
เราก็เลยรู้
ตายไปจาก
เอาแม่ซ้ำอีกทีก็ได้ก็หนูถามเองว่าคนตายทำไงตายไงแล้วมันต้องท่องตายทำไมต้องกำหนดตายก็มันคือให้มันมีสติรู้เรื่องตายไม่งั้นพระเจ้าจะบอกเลยว่าอานนท์เธอวันหนึ่งเธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งท่านบอกว่า100 ครั้งท่านบอกโอ้ยเธอประมาทนี่แหละเอาคำนี้แหละมาพิจารณาป่ะนี่ เอาคำนี้แหละมาพิจารณา ห่วย พระอานนท์พูดตั้ง100 ครั้งมนุษย์ในโลกนี้ครั้งหนึ่งมันนี้ไม่อยากพูดเลยต่อวันแต่พระอานนท์พูดตั้ง100 ครั้งพระพุทธเจ้ายังด่าหน้ายังดุว่าเฮ้ยเองประมาทนั้นนะไอ้อานนท์เธอประมาทนั้นนะขนาด100 ครั้งยังว่าพระอานนท์ประมาทแล้วพวกเรามนุษย์ชาวโลกเนี่ยครั้งนึงยังไม่อยากนึกถึงเลยอย่าว่าแต่ครั้งหนึ่ง10 ปี20 ปีมันก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องตายเลยถูกไหมมันบอกไม่ได้พูดไม่ได้นึกไม่ได้มันเป็นอัปมงคลมันเป็นการแช่งตัวเองมันเป็นการ ทำร้ายตัวเองเป็นคนเป็นการ กำหนดให้ตัวเองและการสาปแช่งอะไรเป็นการสาปแช่งไม่ดีไม่เป็นมงคลถ้าพูดถึงตายกำหนดตายไม่เป็นมงคล นั่นเล่ห์เหลี่ยมของกิเลสเล่ห์เหลี่ยมของจิตอวิชชาที่มันอยู่ในนั้นแต่ทำไมเชื่อพระเจ้าไหมล่ะเชื่อพระเจ้าหรือเชื่อตัวเองล่ะเชื่อตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้มันไม่เป็นมงคลมันเป็นมันจะเป็นการ ทำร้ายตัวเองมันเป็นลางไม่ดีเป็นแนวเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ บัดไอ้ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรเป็นลางไม่ดีละอะเป็นลางไม่ดีเป็นการว่า ซ้ำเติมตัวเองเป็นการแช่งเป็นการสาปแช่งตัวเอง นี่นะเห็นไหม นี่อวิชชาพูดนะนี่ก็ใจเราเป็นคนพูด แต่ที่พระเจ้าว่าให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเอา ทำไมมันตรงกันข้ามกับใจเราที่มันบอกเรา ฟังออกไหมคำนี้บัดนี้
ฟังออก
อ้าวนึกมาฟังออกพูดต่อบัดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังพระพุทธเจ้านึกถึงความตายดันเป็นมงคลดันเป็นสิริดันเป็นธรรมะดันเป็นที่ว่าประเสริฐเลิศโลก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าการนึกถึงความตาย มันคือมันต้องตายจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ตายร่างกายเรามันเรียกว่าตายเพราะมันหมดสภาพมันก็เลยพอรู้ล่วงหน้าพออาการจะตายจริงๆเนี่ยมันจะมีอาการทุรนทุรายแต่คนที่รู้ล่วงหน้าเนี่ย ตัวนั้นมันจะไม่ทุรนทุราย ดังนั้นผู้ที่ท่านบรรลุธรรมความตายมันทรมานกว่าจิตมันจะออกแต่ท่านไม่มีอาการเลยเพราะท่านรู้ล่วงหน้าแล้วไง แล้วเข้าหมายใจไหมบัดนี้ เจ็บปวดทรมานท่านก็รับรู้แต่ท่านไม่มีสะทกสะท้านไม่สะทกสะท้านไม่มีความรู้สึก จ้ะ คนจะตาย ถ้าฝึกเรื่องตายมาถ้าศึกษาเรื่องตายมาไว้ล่วงหน้าเนี่ย พออาการร่างกายมันมีปัญหาจะแตกดับเนี่ย อาการจะตายเนี่ยไม่มีใครไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนถ้าคนเคยตายเนี่ยจะรู้เลยว่านี่ถ้าเคยสลบสลายเนี่ยจะรู้เลยหนูยังเคยเข้าห้อง ICU ก็น่าจะรู้นี่นะ แต่แม่น่ะแพ้อะไรสารฟาร์มาลินในผักแม่เลยตายบ่อยแม่ตายบ่อยมากเลยค่ะ แม่ก็เลยอ๋อคนจะตายเป็นแบบนี้เหรอนี่เพราะนั้นมันเหมือน เราถูกกดหัวไม่ให้หายใจถูกกดหัว เอาจมูก จุ่มไปน้ำหรือเอาจมูก ไปกับพื้นไม่ให้มันมีลมหายใจมันมีอาการแบบนั้นนะคนจะตายจะบอกให้ มันจะขาดใจอย่างเดียว แต่ทีนี้เราฝึกตายป่ะนี่พอฝึกตาย อาการอึดอัดอาการแน่นอาการหายใจไม่ออกไม่มีสะทกสะท้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า นึกถึงความตายตลอดเวลานี้ก็เพราะว่ายังไงเราก็ตายแน่แต่เราทำไมถึงนึกถึงด้วยปัญญาวะนี่ด้วยปัญญาอ๋อ มึงไม่ตายจริงหรอก ร่างกายมึงหมดสภาพส่วนมึงน่ะไปเกิดตามภพภูมิสิ่งตามบุญตามกุศลมึงที่มึงทำไว้เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าก่อนจะตายให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆก่อนจะตายก่อนจะรู้ว่าจะตายต้องนึกแต่เรื่องที่มันดีเรื่องไม่ดีอย่าดึงเข้ามาเป็นอันขาดให้นึกถึงเรื่องดีเพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นเจอเนี่ยถ้านึกแต่สิ่งดีๆทั้งที่สิ่งไม่ดีก็คู่ตีคู่อยู่พร้อมที่จะดึงเราไปเกิดภพภูมิที่ต่ำแต่ว่าก่อนจะตาย เราได้รับคำสั่งสอนได้รับคำแนะนำจากพระศาสนาให้เรานึกถึงแต่สิ่งดีความดีที่เราทำมันธรรมชาติมันเลยดิ่งไปดูดไปทางดีก่อน ไอ้แรงของทางกรรมมันดึงไปไม่ได้เพราะว่าเป็นพระสัจธรรม อันนี้ฟังออกไหม ถ้าฟังไม่ออกจะขยายความอีก ฮะ ฟังออกไหมเนี่ย ฮัลโหล
เส้นตรงอีกแล้วเส้นตรงอีกแล้วคุณแม่ได้ยินแต่ว่ามันเป็นเส้นตรงอีกแล้ว
โอเคนะมันดิ้นแล้วล่ะ แล้วได้เอาได้ยินยังไงจะได้พูดต่อ
ได้ยินแต่มันเป็นเส้นตรง
แกจะทำไงดีล่ะ
อันนั้นน่ะไวกว่ามันเนี้ยก็มันดิ้นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นทรงไปสักพักอะ
ถ้าไม่ได้ยินต้องรีบพูดออกมานะแม่จะได้
ได้ยินแต่ว่าได้ยินแต่ว่า
ก็เมื่อกี้แม่พูดถึงว่า ทำไมถึงโลกถึงเขาพูดสั้นๆในโลกมนุษย์ว่า ในศาสนาสอนว่าให้นึกถึงความตายตลอดเวลาแล้วก็ จิตจะขาดจิตจะหลุดให้นึกถึงสิ่งดีๆที่เราทำความดีอย่านึกถึงสิ่งที่เราทำชั่วทั้งที่ว่ามันตีคู่กันแต่ถ้าเรานึกถึงความชั่วเนี่ยพลังของการนึกถึงเนี่ย จิตมันไปนึกถึงมันเลยดีดไปทางเกิดต่ำแต่ขณะเดียวกัน เราไปนึกถึงสิ่งดีๆพลังจิตอันนี้มันก็เลยดึงไปทางดีเราเลยไปเกิดภพภูมิที่สูงทั้งที่เราต้องไปเกิดภพภูมิที่ต่ำแต่ก็ต้องไปที่สูงด้วยเหตุผลที่นึกก่อนกำลังทรมานอยู่ให้นึกถึงแต่บุญให้นึกถึงแต่สิ่งที่ทำความถูกดี ให้นึกถึงอย่าไปนึกถึงทรมานทรมานก็รู้แต่ให้นึกถึงสิ่งบุญกุศลที่ทำสิ่งที่เราทำถูกต้องให้ไปนึกอดีตที่เราก่อนที่เราจะมาถึงตรงเนี้ยกำลังจะตายเนี่ยให้นึกถึงแต่ความถูกต้องที่เราไม่เคยเบียดเบียนที่เราสุจริตที่เรามีแต่ความดี อย่างนี้นะ นั่นแหละพอมันหลุดปุ๊บมันเลยไปสิ่งสูงแต่อันนี้ก็ตามไปไม่ใช่ไม่ตามไปนะตามไปไอ้สิ่งไม่ดีที่เป็นกรรมเนี่ยมันก็ตามไปแต่มันสายไปแล้วกูไปเกิดสิภพภูมิที่สูงแล้ว ก็เสวยไป กลับมาเกิดใหม่กลับมาเกิดใหม่ในโลกใบนี้ตามบุญตามกุศลตามภพภูมิอ่ะก็อยู่แบบธรรมชาติอีกในธรรมชาติอีกอ่ะถ้าคนไหน เจอพระสัทธรรมก็ทำแต่บุญเหมือนทำแต่บุญทำแต่ความดีไอ้กรรมตัวนี้มันจ่ออยู่มันก็แสดงตัวไม่ได้ นี่ไงท่านถึงบอกว่าปฏิบัติธรรมตามคำสอนของเจ้าเนี่ย ปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้านี้หมายถึงหนีกรรมแหละค่ะหนีบาปที่เรากระทำ แก้ไม่ได้หนีเอาแต่ก่อนตายท่านยังช่วยให้ยังบอกวิธีเราเลย ให้นึกถึงความดีก็หนีแล้วค่ะ แต่กลับมาเกิดใหม่ก็ให้มีสติอยู่แต่กับความดี ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆท่านถึงบอกว่า หัวใจของพระศาสนาถึงได้บอกว่า ละบาปบำเพ็ญแต่บุญ ทำจิตให้ผ่องใส ละทำแต่กุศลผลบุญเนี่ยหัวใจพระศาสนา วันโอวาทพระปาติโมกข์อะ หัวใจเลยจ้ะ งดบาปทั้งปวงทำแต่กุศล ทำจิตให้ผ่องใสเนี่ย คำสอน3คำแต่โอ้โหครอบโลก ครอบจิตมนุษย์ทั้งโลก แปลว่าอันนี้ จ้ะเพราะฉะนั้น เมื่อมันตัวดี มันกันไว้ตัวบาปมันก็รออยู่อย่างนั้น แล้วทีนี้ท่านสั่งว่าอย่าทำสิ่งที่ผิดอีกมันก็บาปมีเท่านั้นก็คือเท่านั้น จ้ะมันก็เลยหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆสุดท้ายหนีได้ชาตินี้เลยก็ได้ไงที่เราปฏิบัติสู้อยู่นี่ไง จ้า ถ้าเรามีบาปอยู่เราแพ้บาปอยู่เราก็ต้องไปไม่ได้ก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่กับมันอีกแต่ทีนี้เรารู้ตัวแล้วเราถึงละที่สุดละให้ที่สุดด่างไม่มีเลยไม่ให้ด่างไม่ให้พ้อยเลยศีล แล้วไม่ให้จิตยินดียินร้ายเลยไม่ให้จิตอาฆาตพยาบาทเลยไม่ให้จิต พอใจไม่พอใจไม่ให้จิตมอง มนุษย์ร่วมโลกด้วยการเกลียดชังด้วยการปรามาส ไม่ใช่ด้วยการเหยียดหยามด้วยการดูถูกด้วยการ หมิ่นเขาล่วงเกินเขาไม่ให้มีเลยค่ะว่าตัวเองสูงสักตัวเองเรียนสูงตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองเป็นใหญ่เป็นโตไม่ให้มีให้มองไม่งั้นพระเจ้าจะสอนเลยว่าให้มองมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย ให้มองเป็น มีค่าของความเป็นคนเสมอกัน คำนี้แหละค่ะ คำสอนพระพุทธเจ้าแต่ละคำคำเดียว ไม่จะเก็บมาคิดทุกคำเลยค่ะ ให้มองเพื่อนร่วมโลกที่เกิดแก่เจ็บตายนี้ให้มองเป็น เสมอเสมอกันให้มองฐานะเท่ากันให้มอง เมื่อกี้แม่พูดแล้วแม่ก็ พูดอีกไม่ได้ ป้อนมาแค่นั้นแค่นั้นให้มองเป็นค่าของความเป็นคนเสมอกัน จ้ะให้มองค่าของความเป็นคนเสมอกัน อย่าไปว่ามึงค่ามึงด้อยสกุลมึงมาจากฐานะต่ำมึงความรู้ต่ำอย่าไปมองอย่างนั้นให้มองตรงที่ว่ามึงก็คนกูก็คนนะ มองค่าของความเป็นคนเสมอกัน นี่คือคำสอนก็แปลว่าอันนี้ มนุษย์ต้องอยู่ พูดคำสอนพระองค์ก็งั้นจะเรียกว่าตรัสรู้แจ้งโลกเหรอ แจ้งโลกหรือแจ้งในฐานะของจิตทั้งโลก จิตมนุษย์ทั้งโลกท่านรู้วาระจิตทั้งมนุษย์ทั้งโลกหมดแล้ว คนนี้วาระจิต ซุกซ่อนอะไรไว้มั่งคนนี้ว่าซุกซ่อนไว้เท่าไหร่ซุกซ่อนไว้เท่าไหร่คนนี้พูดจริงเท่าไหร่พูดปลอมเท่าไหร่พูดเท็จเท่าไหร่พูดบริสุทธิ์เท่าไหร่พูดแท้เท่าไหร่รู้หมดแล้วจ้า รู้หมด เหมือนกันก็เล็งเห็น เข้าไปในจิตเนาะจิตเห็นจิตไงพลังจิตของท่าน ส่อเข้าไปหาจิตของมนุษย์ทั้งโลกได้สบายสบาย ถ้ายิ่งสนทนายิ่งชัดใหญ่บ่นี่ เพราะการสนทนานี่จิตมันเปิด จ้ะ ถ้าสนทนาจิตมันเปิด กับเพื่อนร่วมโลกเหมือนกัน ถ้าคนที่ไม่พูดนี่รู้สึกจะอ่านยาก ถ้าคนเงียบไม่พูดนี่อ่านยากมากทีนี้ แต่ถ้ามันหลอกให้มันพูดมันหลอกให้มันคุยสักอย่างนึงทีนี้มึงจิตมึงเปิดแล้ว ทีนี้กูทะลวงเข้าไปหาจิตมึงได้เลย เข้าใจความหมายไหมที่พูด
เข้าใจคุณแม่
แล้ว
เก่งมากคุณแม่เก่งมาก
เนื้อไม่ต้องมาชม ก็พูดความเป็นอย่างนี้แหละนะ แล้วยังไงแบบนี้แล้วเข้าใจแล้วอย่างว่าเมื่อกี้ถามเองว่าความก่อนจะตายทำยังไงนึกถึงความตายเป็นยังไงไง ก็ ให้รู้ว่า เราจะต้องตาย เราจะต้องตายตายตายจริง แต่ตายจากโลกสมมุติ แต่กูไม่ตายกูรอดตายเพราะกูเหนือเกิดเหนือตายนี่ต่างหากล่ะนึกถึงความตายนึกแบบนี้ จ้ะไอ้ที่ตายเนี่ยกูตายไม่จริง เพราะว่าจิตกูออกจากร่างเราไปเกิดใหม่นาน ทีนี้กูจะตายตายจริงตายจริงจากโลกสมมุติ แต่จิตกูไม่ได้ตายโลกเขาเรียกว่าตายอุปมาประมาณว่าตาย จิตกูตายจากโลกสมมุติ แต่ไปเกิดโลกวิมุตติพระพุทธเจ้าเลยเรียกว่าเหนือเกิดเหนือตายก็จิตดวงดาวดวงเก่าจิตดวงนี้แหละค่ะจิตไม่ได้เปลี่ยนนะ อยู่ในโลกใบนี้ก็อยู่อย่างนี้อย่างนี้จิตเราก็เป็นจิตเราตลอดจ้ะทีนี้สุดท้ายแม้กระทั่งเข้าหลุดจากโลกก็คือจิตเราเป็นผู้ไปไหม ดังนั้นเราเลยต้องช่วยจิตเรา ว่าให้มันตายให้มันเหนือเกิดเหนือตายอย่าให้มันมาตายปลอมๆเนี่ย แม่เรียกตายปลอมๆเพราะมันตายไม่จริงมันร่างกายมันตายแล้วมันไปเกิด แล้วมาเข้าร่างกายอีกร่างกายตายอีกมันก็ไปเกิดนี่ไม่เรียกตายปลอมๆจ้ะไม่เรียกว่าตายสมมุติ แต่พระเจ้าเรียกว่า ตายวัฏวน ตายวัฏวนวัฏทุกข์วัฏสงสาร แต่แม่สอนตัวเองมึงตายปลอมมึงตายไม่จริง มึงตายสมมุติ แล้วมึงถ้ามึงตายจริง แม่ถึงบอกการจะฆ่ากันเนี่ยมึงฆ่าไม่เก่งมึงอย่าฆ่า มึงฆ่านะมึงไม่ได้ฆ่าเขานั่นน่ะมึงฆ่าร่างกายเขามึงไปตัดร่างกายเขาเฉยๆร่างกายเขาเสียศูนย์มึงไปตัดแขนตัดขาตัดคอเขา ร่างกายเขาก็ไม่เดินเลือดลมมันขาดชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนมันไม่ประคองกันมันไม่ประสานกันมันก็ต้องล้มละลายลงชิ้นส่วนมันล้มละลายลงเฉยๆไม่ได้ตายนะนั้นถ้ามึงแน่จริงมึงจะฆ่าเขาเนี่ยมึงต้องฆ่าจิตเขา มึงฆ่าจิตเขาเนี่ยให้จิตตายด้วย ถ้ามึงฆ่าจิตเขาไม่ตายมึงอย่าฆ่าเขา ไม่งั้นมึงจะต้องฆ่ากันไปฆ่ากันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินี่แม่เคยจัดการกับพวกที่คิดจะฆ่าคน ฆ่ากันรับมีดเลยค่ะรับมีดไว้ฟันเลยค่ะ แม่ไปเอาทำอะไรนะรับมีดไว้ฟันคอมันเลยเฮ้อ แม่ก็จัดการเลย เลิกรับมีดเลยค่ะ นี่จิตมันขนาดนั้นเลยมันจะฆ่าเขาอะ พอมันเข้าใจเห็นไหมมันฟังออกด้วยนะ เว้ยฆ่าแบบนั้นโง่ มันเขาไม่ได้ตาย จิตเขาออกจากร่างเฉยๆไอ้ผู้ที่ตายนะร่างกายมันไม่รู้ไม่ชี้เลยมันไม่ได้เกี่ยวเลย จิตออกไปเฉยมึงตัดคอเขาใช่ไหมจิตที่ออกจากร่างคอไม่ขาดเลยครับไอ้ที่ขาดอยู่นี่คือร่างกายเขาเป็นธาตุหยุดเลยนะถ้าฆ่าเขาชนิดที่ว่าฆ่าไปต้องฆ่าจิตเขา เก่งจริงต้องฆ่าจิตเขาให้จิตเขาตาย เอ๊ะฆ่าจิตให้ตายฆ่ายังไงก็แนะนำเขาสิสอนเขาสิว่ามึงจะต้องตายจากโลกสมมุติ นะมึงอย่ามาตายปลอมๆกูก็จะได้ภาวนาเหมือนกันศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าสิ ต้องสอนกันแบบนี้ ไม่ใช่จะมาฆ่ากัน ที่จะฆ่ากันกิเลสทั้งนั้นเลยมาทั้งนั้นเลยธรรมชาติทั้งนั้นเสียรู้หมดเลย ผูกมัดตัวเองอยู่ในกับบาปกรรมอยู่กับโลกสมมติต่อไปหยุดเลยนะ แน่จริงไปฆ่าตัวเองดู เป็นตัวอย่าง เอาฆ่าตัวเองฆ่าให้ตาย ฆ่าอะไรรู้ไหมมันนี่ฆ่าจิตให้ตายจากโลกสมมติไง แล้วนี้ไม่ตายมันนี่นั่นแหละเขาเรียกว่า ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปฆ่าคนอื่น ฆ่าตัวเองก่อน ฆ่าตัวเองคือฆ่าจิตจิตอวิชชา ให้จิตจากอวิชชาเป็นวิชา มันคือมันตายจาก อวิชชามาเป็นวิชาเท่านั้นเองคือจิต ธรรมชาติใจธรรมชาติที่ถูกสร้างมามันก็ตายจากธรรมชาติเท่านั้นเอง แต่มันไม่ได้ตายแบบสูญหายไปจากโลกจาก ไม่ได้ตายสูญหายแต่ไปอุบัติขึ้นที่ อมตะมหานิพพาน อันนี้พระพุทธเจ้าบอกคนเจอจะว่าไงล่ะ ก็พูดให้ฟังจนหมดเปลือกหมดขี้หมดไส้หมดพุงอ่ะ ก็แล้วแต่สิมัน จะเอายังไงอีกอ่ะ ก็มีโอกาสก็ฝากไว้ในโลก เพราะว่าพระธรรมจัดสรร นะ
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่